ก็คือเรื่อง การ ที่เราตอนนี้ เป็นของพระคริสต์พระเจ้าซื้อเรา เราไม่ใช่ของชีวิตเจ้าของชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วซาตานไม่ใช่บิดาไม่ใช่พ่อและไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินคือไม่ใช่เจ้าของของเราอีกต่อไปนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใช่ครับเราพบมานาเราพบพระคำรำลึกใช่ครับเราฝึกเดินใช่ครับ เราสนิทใช่ครับ แต่ในวันนี้ผมอยากจะชวนเรามาคุยกันเรื่องนี้ เรื่องการย้ายเจ้าของ นะฮะจากแต่ก่อนเราอยู่ในอาดัมซาตานเป็นเจ้าของของเรา แต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าเป็นเจ้าของของเรา เราจึงชวนกันนะครับว่าการเป็นเจ้าของของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าทำอะไรแล้วเราเองเนี่ยต้องมีท่าทีบทบาท ต้องทำอะไรบ้าง นะฮะ ซึ่ง เราได้เรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ ความเข้าใจกับเรา แต่สิ่งที่เราควรจะได้รับมากกว่านี้นะครับก็คือการเปิดตา ฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็นอย่างลึกซึ้ง ว่าการที่พระเจ้าเป็นเจ้าของของเราเนี่ย มันเป็นแบบไหนขอพระเจ้านำเรานะครับเข้าสู่ประสบการณ์ชีวิตนี้ คือทุกครั้งเราจะตระหนักทุกครั้งเราจะนับทุกครั้งเราจะมองทุกครั้งเราจะจดจำ นะครับว่าร่างกายนี้ ชีวิตนี้วิญญาณนี้จิตนี้ ทั้งหมดเป็นของพระเจ้าแล้วถ้าหากเราอยากเป็นผู้ชนะนะครับถ้าอยากเป็นผู้ชนะ เป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนต้องทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนให้ เจาะลึกเข้าไปนะครับให้ถึงแก่นนะฮะ หนึ่งนะครับก็คือการเชื่อ สองนะครับก็คือ การร่วมกับหรือ join ภาษาอังกฤษนะครับก็คือ join นะฮะ J O I N join คือการมีส่วนร่วมหรือเข้าร่วมนะครับ join the club ก็คือการมีส่วน เข้าร่วมในคลับใดคลับหนึ่งนะครับ join the team ก็คือการเข้าร่วมทีมนะครับเป็นหนึ่งในทีมนั้นนะฮะ และการเข้าร่วมในพระคริสต์คืออะไรเราจะมาคุยกันในวันนี้นะฮะ ส่วน สิ่งที่สำคัญนะครับที่คริสเตียนเราต้องเข้าใจนะฮะ การร่วมกันเพื่อการสนิทและเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจ กับพระคำพระเจ้าเรื่องหนึ่งนะฮะ เชื่อ คำว่าเชื่อนะครับในยอห์นบทที่3ข้อที่15คริสเตียนทั่วไปทุกวันนี้เขาก็ยังคิดว่าเชื่อในพระเยซูเชื่อวางใจในพระเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูแต่จริงๆแล้วนะครับ ยอห์นบทที่10บทที่3ข้อที่15พระเยซูตรัสนะครับ เราจะต้องเชื่อ เข้าในพระบุตร นะฮะ คำว่าเชื่อนะครับภาษากรีกก็มีแต่ต่อจากคำว่าเชื่อนะฮะก็คือเข้าใน ภาษากรีกนะครับก็คือ en en แตกต่างกับ ice ice ก็คือเชื่อในพระเจ้าเชื่อในพูดผีปีศาจเชื่อใน วิญญาณเชื่อในชีวิตหลังความตายเชื่อนะครับใครก็เชื่อ คนที่เชื่อแบบนั้นเรียกว่า ice นะครับ แต่เมื่อพระเยซูตรัสว่า เชื่อเข้าใน พระเยซูไม่ได้บอกว่าเชื่อในพระเจ้าแต่เชื่อเข้าใน นะฮะก็คือ ens นะครับการเชื่อ en เนี่ยก็คือการเอาชีวิตของเราเอาทั้งชีวิตทั้งความคิดทั้งทุกสิ่งนะครับเข้าไปอยู่ใน พระคริสต์เข้าไปอยู่ในพระเจ้าทันทีนะครับที่เราเชื่อนะครับเราได้เข้าไปอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเรานะฮะสองนะครับเรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ที่เป็นอวัยวะของพระองค์แบบถาวร สองสิ่งนี้นะครับคริสเตียนทั่วไปส่วนมากไม่รู้ไม่เข้าใจและไม่นับ แต่ที่สำคัญนะครับสามสิ่งก็คือเชื่อการเชื่อเข้าในเพื่อให้ได้อยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเรา วิญญาณของเรานะครับสถิตอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์นะครับก็สถิตอยู่ในวิญญาณของเราเอเมนแล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อเราเชื่อเข้าในพระองค์นะฮะเราก็ได้รับชีวิตพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์แล้ว เดี๋ยวนั้นเลยนะครับทันทีที่เราเชื่อนะฮะยอห์นบทที่3ข้อที่16และบทที่10ข้อที่10นะครับ ซึ่งคริสเตียนศาสนาทุกวันนี้รอรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์เนี่ยตอนพระเยซูเสด็จมาแต่ขอบพระคุณพระเจ้า ความลับถูกเปิดเผยนะฮะก็คือ คนที่เชื่อเนี่ยทันทีเราได้เข้าสนิทในพระเจ้าและพระเจ้าเข้าสนิทในเราเรียกว่าการรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เอเมน แล้วที่สำคัญนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะก็คือเราต้องเชื่อและเข้าใจและ รับความจริงนี้นะครับก็คือ เราได้อยู่ในพระคริสต์แล้วและพระคริสต์อยู่ในเราแล้วสองคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วและสิ่งที่สองนะครับที่เราต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะเป็นผู้ชนะได้นะฮะก็คือที่อยู่ใหม่ของเรานะครับก็คือในพระคริสต์ in Christ ภาษาอังกฤษ in Christ คำนี้นะครับเป็นคำที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของคริสเตียนถ้าหากเราไม่เข้าใจไม่รู้จักคำว่า in Christ หรืออยู่ในพระคริสต์เนี่ยแสดงว่าเราล้มเหลวในการเป็นคริสเตียนเรามาไม่ถึงชีวิตคริสเตียนที่ปกตินะครับ การเชื่อเข้าในพระเยซูก็คือการอยู่ในพระเยซู ก็คือการ live in Christ ดำเนินชีวิตดำรงชีวิตเดินนะครับชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในพระคริสต์ เราไม่ได้ออกไปอยู่ในอาดัมอีกต่อไปแล้ว มันคืออะไร ก็คือ ทุกวัน นะครับตื่นนอนตอนเช้า เราขอบคุณพระเยซูเราบอกว่าข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์เพราะว่าความจริงของพระเจ้าก็คือพระเจ้าเอาข้าพระองค์เนี่ยนำเอาชีวิตของข้าพระองค์เข้าไปอยู่ในพระคริสต์แล้ว1โครินธ์บทที่1ข้อที่30อันนี้เราต้องนับนะครับตื่นนอนตอนเช้านับ ตอนที่เราลืมนะฮะตอน สายตอนเที่ยงเราลืม เรากลับมาขอบคุณพระเยซูแล้วเรานับใหม่นะครับตอนบ่ายเรานับอีกตอนเย็นเรานับตอนค่ำเรานับนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์เดินทุกก้าวนะครับบอกว่าอยู่ในพระคริสต์เราซ่อมจักรยานเราทำงานเราทำธุรกิจทำมาค้าขายทำทุกสิ่งนะฮะจิต อีกฝ่ายหนึ่งเราทำงานแต่จิตอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราบอกว่าข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์เอเมน ถ้าหากเราทำแบบนี้นะครับเราจะมีประสบการณ์ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ก็คือโลกฝ่ายวิญญาณจะเข้ามามีบทบาทและจะเคลื่อนไหวจะทำงานทำกิจนะครับในชีวิตของเราเราจะเห็นผลแห่งสันติสุขและเห็นผลแห่งพลังเห็นความเข้มแข็งเห็น ชีวิตที่ดีที่อยู่ในพระคริสต์เนี่ยเกิดผลมากมายในชีวิตของเราเราได้ยินมาแล้วนะครับก็คือในอาดัมเนี่ยมีแต่ความอ่อนแอแต่อยู่ในพระคริสต์มีแต่ความเข้มแข็งนะครับเมื่อเราท่องเราจำเรานับตลอดเวลาทั้งวันนะฮะเราจะพบความเข้มแข็งแทนที่จะพบความอ่อนแอ
Amen.
สองนะครับก็คือในอาดัมเนี่ยเราจะเห็นความทุกข์โศกเศร้าใช่ไหมแต่เมื่อเราท่องจำตลอดเวลาเรานับตลอดเวลาข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์กินข้าวก็อยู่ในพระคริสต์ดื่มน้ำก็อยู่ในพระคริสต์ล้างถ้วยล้างชามก็อยู่ในพระคริสต์เดินไปมาขับรถ ทำงานทำอะไรก็ตามนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ในพระคริสต์ตอนนี้อยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระคริสต์นะครับเราจะเห็นสันติสุขแทนที่ความโศกเศร้าแล้วเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าการอยู่ในอาดัมเนี่ยมีแต่ความ ผิดหวังและสิ้นหวังนะฮะแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราท่องเราจำเรานับนะครับว่าข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์สิ่งที่เราจะพบนะครับก็คือความสมหวังและทางตันนะครับไม่มีสำหรับเราพระเจ้ามีทางออกให้เราเสมอเอเมนพบนะครับว่าในอาดัมเนี่ยชีวิตไม่แน่นอนนะฮะแต่ในพระคริสต์ขอบคุณพระเจ้า เราอยู่ในทางของพระเจ้าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอชีวิตเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมั่นคงแน่นอนตลอดไปและสุดท้ายนะครับในอาดัมเนี่ยเราพบว่าไม่มีการยกโทษบาปใช่ไหมมีแต่ความเกลียดชังไม่มีแต่สิ่งที่เป็นด้านลบนะฮะแต่ขอบคุณพระเจ้าในพระคริสต์นะฮะมีการอภัยโทษบาปเสมอ คำว่าชีวิตในพระคริสต์เนี่ยจึงมีความหมายมากสำหรับคริสเตียนพวกเรานะครับขอให้เราเรียนรู้อธิษฐานขอการเปิดเผยมากยิ่งขึ้นคำว่าอยู่ในพระคริสต์เนี่ยคืออะไรกันแน่ของสิ่งแล้วนะครับที่ผมได้พูดผ่านไปก็คือสิ่งแรกก็คือความเชื่อการเชื่อเข้าในพระเยซูตอนนี้นะครับทุกวันเวลาเราอยู่ในพระคริสต์อยู่ในพระเยซูแล้ว เราเอาชีวิตของเราทั้งชีวิตนะฮะเข้าไปอยู่ในพระเจ้าการเป็นคริสเตียนนะครับไม่ใช่ศาสนาคริสต์ไม่ใช่นับถือศาสนาไปบวชวันอาทิตย์หรือนมัสการวันอาทิตย์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็คือเฉยๆไม่สนใจพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าไม่อธิษฐานใช้ชีวิตของอาดัมต่อไปอันนั้นก็คือการล้มเหลวในการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงและ สิ่งที่สองนะครับก็คือที่อยู่ใหม่ของเราคือในพระคริสต์นะฮะ สิ่งที่สามสุดท้ายนะครับก็คือการเข้าร่วมกับพระคริสต์การเข้าร่วมคืออะไรวันนี้เปาโลพูดถึงนะฮะใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่17นะครับว่า เรา เข้าร่วมกับพระคริสต์กับพระเจ้าเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า การเข้าร่วมนะครับคืออะไรก็คือจอยนะฮะจอยแตกต่างกับ abide แตกต่างกับการสนิทยังไง คือก่อนที่เราจะสนิทได้นะครับเราต้องเข้าร่วมก่อน นะฮะซึ่งพระเจ้าเป็นคนทำแล้ว ทันทีที่เราเชื่ออย่างที่ผมพูดนะครับก็คือทันทีที่เราเชื่อเนี่ยปุ๊บพระเจ้าก็เอาเรานะครับเข้ามาร่วมในพระกาย เป็นอวัยวะหนึ่ง ที่มีส่วนในอวัยวะหลายๆอวัยวะคือเราทุกคนนะครับเข้าร่วมเป็นพระกายเดียวกันและมีศีรษะนะครับก็คือพระคริสต์เนี่ยเป็นศีรษะของพวกเรา ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้นะครับพระเจ้ามองมาที่เรานะฮะพระเจ้ามองเห็นเรานะครับเข้าร่วมกับพระกายและเป็นหนึ่งในพระกายเป็นส่วนหนึ่งนะครับในพระกายของพระเยซูที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรา ต่อเนื่องเชื่อมต่อนะครับระหว่างกันและกันอย่าลืมนะครับคุณเป็นอวัยวะหนึ่งที่ผมก็มีส่วนด้วย เราเชื่อมต่อกันและกันนะครับเรามีส่วนสำคัญเราให้ความสำคัญต่อกันเราทุกคนนะครับ ต่างก็มีบทบาทมีความหมายต่อกันและกันทั้งนั้นนะฮะไม่มีใครที่ไม่สำคัญนะครับซึ่ง เราจะพบว่า ถ้าสมมุติว่ามีคนเอาอะไรเอาเข็มมาแทง มาทิ่มแทงที่นิ้วก้อยของเรา ทั้งร่างกายของเราก็รู้สึกเจ็บใช่ไหม นะฮะ เพราะฉะนั้น ทุกคนสำคัญสำหรับพระเจ้าและเราทุกคนนะครับเป็นอวัยวะของพระเยซูที่พระองค์เป็นพระเศียรนะฮะก็คือศีรษะ นะครับเพราะฉะนั้น เราขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับก็คือเรานับว่าเราได้เข้าร่วมกับพระเยซูและเราได้อยู่ในพระเยซูและเรานะครับ ก็เชื่อมต่อ กับพี่น้องทุกๆคนด้วยที่เป็นอวัยวะของพระองค์ นะครับ คือง่ายๆตั้งแต่ตอนเช้านะครับตื่นนอนเรานับขอบคุณพระเยซูที่ข้าพระองค์เข้าร่วมกับพระองค์แล้วเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้วอย่าลืมนะครับ1โครินธ์บทที่6ข้อที่17คนที่เข้าร่วมกับพระเจ้าก็เป็นหนึ่งเดียวคำว่าหนึ่งเดียวไม่มีสองแล้วนะฮะก็คือเรากับพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับมันคืออะไรยอห์นบทที่3ข้อที่6นะครับกล่าวถึงวิญญาณ2วิญญาณ นะครับสิ่งที่เกิดจากพระวิญญาณก็คือวิญญาณสิ่งที่เกิดจากอาดัมนะครับก็คือเนื้อหนัง แต่สิ่งที่เกิดจากพระวิญญาณนะครับก็คือวิญญาณเรามีวิญญาณอยู่ภายในซึ่งสามารถเกิดจากพระวิญญาณได้ วิญญาณทั้งสองนี้ ต้องถูกนำมารวมกันโดยการบังเกิดทางวิญญาณดังนั้น1โครินธ์บทที่6ข้อที่17นะครับจึงกล่าวว่าผู้ที่ผูกพันนะครับผู้ที่เข้าร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นวิญญาณเดียวกัน คือเรานะครับเป็นวิญญาณเดียวกันกับวิญญาณของพระเจ้า สรรเสริญพระเยซูนะฮะสำหรับสิ่งนี้ เพราะว่าพระองค์ตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราแล้วเอเมนหน้าที่ของเรานะครับที่สำคัญมากเนี่ยก็คือเราต้องนับ เราต้องจดจำเราต้องท่องจำต้องนับนะครับว่าขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวนี้วิญญาณของข้าพระองค์มีพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวมีพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวและมีพระเจ้าพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของข้าพระองค์เพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวอะไรเราจะ ไม่วิตกไม่กังวลไม่หวั่นไหวนะครับเพราะว่า เราเป็นทุกข์พระเจ้าก็เป็นทุกข์ เราเป็นอะไรเราโศกเศร้าเรามีปัญหาพระเจ้าก็มีปัญหากับเรา เราเจออะไรนะครับมรสุมชีวิตพระเจ้าก็เจอมรสุมชีวิตกับเรา เพราะว่าพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกับเราแล้วลงเรือลำเดียวกันนะครับ เราทุกข์พระองค์ก็ทุกข์เราเป็นอะไรพระองค์ก็เป็นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ไขคนที่จะช่วยเหลือนะครับ พระเจ้ามีอำนาจพระเจ้ามีทางออกพระเจ้ามีสติปัญญาพระเจ้าเป็นทุกสิ่งพระเจ้าก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราลำบากพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราเจอมรสุมคนเดียวพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เรานะครับเจอความโศกเศร้ากังวลกระวนกระวายเพียงแต่คนเดียวเพียงแต่ผู้เดียวเพราะว่าตอนนี้พระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับคุณแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับคุณแล้วและพระบุตรนะครับเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของคุณแล้วเอเมน อีกครั้งนะครับผมอยากจะขอย้ำกับพวกเรา ถ้าหากเราไม่พบความจริงเรื่องเชื่อเข้าในพระคริสต์นะครับชีวิตของเราก็ล้มเหลวนะฮะ คือเพียงแต่เชื่อเฉยๆแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อาดามธรรมดาคนทั่วไป ไม่ได้เข้าไปอยู่ในพระคริสต์เอาทั้งชีวิตนะครับเข้าไปเนี่ยก็คือเราล้มเหลว ถ้าหากเราไม่เข้าใจเรื่องการร่วมกับพระคริสต์คือในวันนี้นะครับ1โครินธ์บทที่6ข้อที่17 join ภาษาอังกฤษนะฮะ join การเข้าร่วม ตอนนี้เราเข้าร่วมกับพระองค์และพระองค์ก็เข้าร่วมกับเราทั้งสองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่เข้าใจไม่รู้จักความจริงนี้ก็คือเราล้มเหลวในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับ และสิ่งที่3นะฮะถ้าหากเราไม่เข้าใจการสนิท นะครับการสนิทเป็นสิ่งที่สำคัญมาก abide in Christ สนิทในพระคริสต์ เพราะว่าทุกวันนี้เราอธิษฐานคริสเตียนนะครับศาสนาเนี่ยอธิษฐานวันละ3ครั้งหรือนานๆอธิษฐานครั้งหนึ่งหรือพอเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยก็จะวิ่งมาหาพระเจ้าคุกเข่าอธิษฐานใช่ไหม แต่สำหรับคริสเตียนพวกเรานะครับตอนนี้ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ให้เปิดตาให้เห็นความจริงก็คือ2โครินธ์บทที่5ข้อที่17นะครับบอกว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ก็คือภาษากรีกนะฮะ คำว่าอธิษฐานเนี่ย มีความหมายก็คือ จงพูดคุยสนทนากับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ อย่างสม่ำเสมอเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า unceasingly unceasingly นะครับก็คือพูดไม่หยุด คล้ายๆกับคนที่พูดมาก พูดไม่หยุดนะครับน่ารำคาญแต่สำหรับพระเจ้าขอบคุณพระเยซูนะครับที่พระองค์ต้องการแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะสนิทในพระองค์และพระองค์ก็จะสนิทในเราการที่จะรู้จักกันมากขึ้นมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันเนี่ยก็คือการพูดคุยกันมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าคุยน้อยก็รู้จักกันน้อยถ้าคุยมากก็รู้จักกันมากอันนี้คือความจริงนะฮะแล้วพระเจ้านะครับต้องการให้เราพูดคุยกับพระองค์เนี่ย unceasingly ก็คืออย่างสม่ำเสมอ นะครับในวันหนึ่งเราพูดเราคุยเราบอกรักเราคุยเราพูดเราบอกรักเราสรรเสริญขอบพระคุณสารภาพนะครับทุกสิ่งนะฮะ โดยที่เรานะครับสนิทในพระเยซูตลอดเวลานะครับแล้วเมื่อเราทำสิ่งนี้ อะไรจะเกิดขึ้น พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านสนิทในเราเราก็จะสนิทในท่านแล้วท่านก็จะเกิดผลมากสรรเสริญพระเยซู ยกตัวอย่างนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราพูดคุยกับใคร <coughs> ทันทีนะครับที่ เรารู้สึกว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ร่วมกับเรา นะครับไม่ได้จอยกับเราแล้วก็เราไม่ได้อบายไม่ได้สนิทกับพระองค์อยู่ ให้เรารีบหยุด อันนี้ผมเชื่อนะครับหลายคนมีประสบการณ์นี้ก็คือ เราพูดคุยกับคนอื่นหรือเราทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานอยู่กินข้าวนะครับ หลายครั้งนะครับบ่อยครั้งที่เราลืม ว่าเราจอยเรามีส่วนร่วมในพระคริสต์พระคริสต์มีส่วนร่วมในเรา แล้วเราลืมนะครับลืมว่าเราสนิทในพระองค์เราออกห่างจากพระองค์ไปแล้ว นะฮะ แล้วความเชื่อของเรานะครับเราก็ ถอยห่างไปจากความเชื่อที่ว่าเราตอนนี้นะครับอยู่ในพระคริสต์เราตอนนี้นะครับมีส่วนในพระคริสต์และเรานะครับเกิดมาเพื่อสนิทในพระองค์ เราลืม3สิ่งนี้สุดท้ายเราก็ออกไปจากพระคริสต์ เราเป็นกันบ่อยไหม แม้แต่ตอนนี้นี่เองนะฮะยกตัวอย่างที่2ก็คือตอนนี้นี่เองขณะที่เรานมัสการอยู่จิตความคิดของเรานะครับก็คือ เราต้องตั้งอยู่ในความเชื่อในพระคำแห่งความจริง ว่าเราอยู่ในพระคริสต์เรามีส่วนร่วมในพระคริสต์และเราต้องสนิทในพระคริสต์นะฮะ ถ้าหากเราขาด3สิ่งนี้การสามัคคีธรรมครั้งนี้นะครับเราก็ล้มเหลวเหมือนกันตอนที่คุณฟังผมอยู่นะฮะ คุณคิดไหมว่าคุณ จอย มีส่วนกับพระคริสต์และพระคริสต์ก็มีส่วนกับคุณอยู่แล้วพระคริสต์ก็ฟังกับเราเราก็ฟังกับพระคริสต์อยู่ถามพระองค์นะครับว่า พี่เจน้องเจ ลุงเจอาจารย์เจ พูดอะไรอยู่พระองค์ขอความเข้าใจด้วย นี่คือการสนิทที่แท้จริงนะครับแม้แต่ตอนที่นมัสการพระเจ้า ไม่ใช่แต่ตอนนี้นะฮะคือ ทุกครั้งทุกเวลาทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ เราต้องหนึ่ง มีส่วน ร่วมกับพระคริสต์และพระคริสต์มีส่วนร่วมกับเรา สองสนิทในพระคริสต์และพระคริสต์สนิทในเราและตั้งอยู่ในความจริงของพระเจ้านะครับก็คือเราตอนนี้ เป็นอวัยวะของพระคริสต์ และเรานะครับเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์แล้วเอเมน เราทำนะฮะแต่ที่สำคัญ3สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งหลักที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวันเราขาดไม่ได้
Amen.
ถ้าหากเราอยากเป็นผู้ชนะนะครับนำบทเรียนนี้ไปฝึกแล้วกลับไปฟังซ้ำใน YouTube แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ แล้วไม่ต้อง ใช้ข้ออ้างนะครับว่าฝึกมา10ปี15ปี20ปีก็ยังไม่ไปถึงไหน เพราะว่า1เราไม่ได้มีส่วนร่วมกับพระคริสต์และพระคริสต์ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเราอย่างจริงจังนะครับจริงๆแล้วก็ เราไม่เคยคิดเราลืม เราหลุดเราเผลอเราไม่กลับเข้ามา มีส่วนร่วมในพระคริสต์จอยพระคริสต์นะครับก็คือร่วมทีม นะฮะทีมเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับแต่เราเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหม เหมือนกับเรา จอยทีมร่วมทีมกับ พวกนักแข่งจักรยาน นะฮะ เขาปั่นจักรยานไปถึงไหนเราไม่รู้ <laughs> เราเนี่ยอยู่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับที่ไม่มีพวกเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องตามเขาให้ทันนะฮะก็คือขอบคุณพระเจ้าที่เราสารภาพแล้วก็กลับเข้ามาบอกว่าข้าพระองค์อยู่ในพระคริสต์ข้าพระองค์ร่วมกับพระคริสต์ มีส่วนกับพระคริสต์และพระคริสต์ก็มีส่วนกับข้าพระองค์ขอโทษที่ข้าพระองค์ลืมไปเผลอพลั้งไปหลุดไป นะครับ ถ้าหากเราฝึกแบบนี้ทุกวันทุกเวลานะครับ3สิ่งนี้อย่าให้ขาดนะฮะก็คือ1ร่วมกับพระคริสต์พระคริสต์ร่วมกับเรา join the team join พระคริสต์นะครับและ2นะครับก็คือ abide สนิทในพระองค์พระองค์สนิทในเรานะฮะ และสิ่งที่3อยู่ในความจริงของพระเจ้าก็คือเราเป็นอวัยวะของพระองค์เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้ว สรุปนะครับ ก็คือขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเราได้บังเกิดใหม่เราได้เชื่อในพระองค์พระองค์ก็นำเรานะฮะเข้าไปเป็น ส่วนเข้าไปมีส่วนในพระกายเป็นหนึ่งในอวัยวะของพระคริสต์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้สิ่งที่สอง เรานะครับก็คือมีส่วนร่วมในพระคริสต์อยู่เสมอนะฮะเราจะไปไหนจะทำอะไร เราต้องให้พระองค์มีส่วนนะครับ คือเป็น partner ของเรานะฮะ ทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรประกาศรับใช้ทำงานทำธุรกิจทำมาค้าขายทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้มีพระองค์มีส่วนร่วมนะครับเป็น partner ของเรา และสิ่งที่3นะครับก็คือสิ่งสำคัญมากสนิทในพระองค์พูดคุยบอกรักสนทนา อย่าลืมนะครับว่า พระเจ้าทรงซื้อเราแล้วและเราเป็นคริสเตียนถ้าอยากเป็นคริสเตียน ที่แท้จริงเป็นคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนจริงๆนะครับ เราต้องได้เรียนรู้บทเรียนนี้และเราต้อง จริงจังกับความเชื่อของเรา นะฮะ ถ้าหากเราจะเชื่อแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปนะครับ บทเรียนนี้ก็ไม่เหมาะกับเรา แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ใช่บังเอิญที่พระเจ้าเลือกเราทุกคนที่ได้ยินได้ฟังความจริงในวันนี้ นะครับแล้วถามว่าตอนนี้เรายังทำบาปอยู่ เรายังมีปัญหาอยู่เรายังฝึกไม่ไปถึงไหน จะทำยังไง ไม่ยากครับสารภาพบาปแล้วก็กลับเข้ามาสู่ความจริงของพระเจ้าแล้วฝึกใน3เรื่อง3สิ่ง3ข้อนี้ นะฮะ1เราเป็นหนึ่งในอวัยวะของพระองค์พระองค์ไม่ทิ้งเราแน่นะครับ2ก็คือเรามีส่วนและพระองค์มีส่วนกับเราก็คือเรียกว่า partner นะครับทำอะไรก็แล้วแต่มีพระองค์เป็น partner ของเราเราเป็น partner ของพระองค์และสิ่งที่3นะครับก็คือ abide นะครับก็คือสนิทในพระองค์